Nuts.
You freaking prick! When will you learn?
อ้าวนั่นนะครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาวไทย ทุกท่านด้วย วันนี้ ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้ว วันนี้เราก็จะมาเล่นแมป เกาะลอยฟ้าอีกแล้ว เดี๋ยวแป๊บนึง ก็มีหลายคนเลยที่ขอให้ผมพูด ไม่ได้เอาแต่พิมพ์คำสั่งแบบนี้ ผมก็เลยจัดให้เลย มีคนหนึ่งยุกับผมไว้ว่าให้พูดให้พูด นั่นก็คือไอ้ไผ่ ทั้งคนโรงเรียนแล้วก็คนแถวบ้าน บอกให้ผมพูด วันนี้เนี่ยนะเราก็จะมาเล่น แมปเกาะลอยฟ้าอีกแล้ว ซึ่ง เกาะลอยฟ้าต่อไปที่ผมจะไปก็คือ เกาะตรงนั้น
โอเค
ซึ่งต้องใช้ หินเยอะมากๆ ใน part ที่แล้ว เราได้ไปเกาะตรง นู่น และเราก็ได้ทั้ง น้ำแข็ง แล้วก็ pickaxe diamond enchant โอเค เดี๋ยวขุดหินต่อไปเกาะนู้นกันเลย อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวผมจะไปรีคลิปทีหลัง ที่ขุดพังอีกแล้ว ไม่มีไม้ด้วย ในกล่องนี้ล่ะ ไม่มีไม้ แสดงว่าเราต้องต่อบล็อกไป ตรงโน้นแล้ว โอเค ต่อไป ทีนี้บล็อกก็คงจะไม่หมดแล้วล่ะ อาจจะเหลือเฟือด้วยซ้ำ
Nice.
ซึ่งก็จะต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบล็อกนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวจะรีคลิป โอเค ผมก็มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวอีกเกาะหนึ่งข้างๆตรงนู้น แล้วก็อีกหลายเกาะเลย มาดูซิว่าในกล่องนี้จะมีอะไร อะไรเนี่ย มีต้นไม้ แท่งตีเหล็ก โต๊ะเอ็มชาร์ต ชั้นหนังสือ แครอท เอามาทำไมเนี่ย ตัดไม้ก่อนครับ ช่วงนี้ไม้ขัดเคียง ตัดไปแค่2บล็อกพอ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมของไม่ตก แต่ก็ดีแล้ว ผมจะคราฟ pickaxe ขวานแล้วก็ดาบ ผมต้อง craft บล็อกไม้ก่อน craft stick ดาบ ขวาน ไม่พออีก craft ที่ขุด ครับยัง ครับ ครับ เดี๋ยวต้นไม้นี่ผมจะเอาไปปลูกนะ ปลูก มีดินิกโอ้ย เจริญแล้ว เอาหินมาทำ furnace นี่คือ furnace ตั้งไว้ไหนดี นี่แหละ เอ้ย ผมจะเอาต้นไม้ไปปลูกแล้วของที่เหลือก็เก็บ เก็บนี่ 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 ไม่ อันนี้ไม่ต้องเก็บ เก็บนี่ ต้นไม้ก็ เนี่ยแหละ เดี๋ยวถ้าไม่พอเดี๋ยวจะก็ไม่ขยายอีก ต่อไปที่ตรงนู้นเพื่อไปตัดไม้ ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้ว ก็ เอา หิน ในกล่องที่เหลืออยู่มาเก็บ ไม่ใช่สิ เอามาต่อบล็อก เพราะวันนี้จะไปสอนเกาะเลย แล้วก็จะขุดบล็อกเพิ่ม จะรีคลิปเดี๋ยวนี้เลย โอเค ทีนี้ก็ได้บล็อกพอแล้ว ทีนี้ก็จะไป เกาะ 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 เกาะนี้ เกาะนี้ เดี๋ยวจะต่อบล็อกไปเลย รีคลิป โอเค ผมก็มาถึงแล้วนะครับ มีม้า มีต้นไม้ มีหญ้า มีดอกไม้ มีกล่อง มีป้าย ขี่ม้าสิ เอ้ย อะไร อะไร เป็นไรฮะ พยศเหรอฮะ อย่าพยศอีกนะ โอเค พยศ ว้าว ว้าว Jesus เก็บเก็บ เก็บเก็บเก็บไปหมดเลย ไปเจ้าม้าไปเกาะนู้นกัน Jesus ได้เหล็ก3ได้ทอง3ได้ diamond 3 emerald 3 lapis 3โอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้
<laughs> Yeah, boy.
ว้าว ก็ไปทั้งสองเกาะแล้ว ก็คงมีแต่เท่านี้เก็บของเก็บของเก็บของ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันหายเดี๋ยวมันหาย เก็บเอาเฮ้ยไปไหนน่ะ อุ้ยดีนะไม่ตกแล้วว่ะ เก็บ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  เก็บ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  เก็บ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยแล้วมาเจอกันใหม่ใน part คลิปหน้าครับ บาย
FBI, open up!